สบายดีสวัสดีมื้อนี้มาเจอกับช่อง Ling สาวลาวเนาะเนื่องจากว่า Ling สาวลาวก็ห่างหายไปจักมื้อเนาะพี่น้องเอ้ยยังจื่อกันอยู่บ่ได้เอ้ยยังจื่อกันได้อยู่บ่เนาะ Ling สาวลาวออกยามเนาะออกยามหว่างมื้อเช้านี้เนาะแล้วก็ ฉะนั้น บัดนี้ จะมีการพักโรงเรียนอยู่2มื้อเนาะแล้วบัดนี้ เขาเจ้าปีใหม่เนาะจะมีอีก2วันที่ว่าเขาเจ้าจะบ่ได้ขายเครื่อง Ling ก็จะพาพี่น้องไป Big C เนาะไปเบิ่งอยู่ Big C
แบบคนหลายขนาดพี่น้อง บ่อนจอดรถก็บ่มี ใส่ผ้าอัดปากไว้ เราต้องย่างเข้าทางนี้ รถพู้นเต็มเลย เออ แบบคนหลายแรงพี่น้องเอ้ยแบบว่า ปีใหม่เขาเจ้าเนาะ เหล้านี่งามขนาดพี่น้อง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นของส่ำของเขาเดะมื้อนั้นมากับผิว ลืมบอกผิวว่าขนมเขาเอามาเทิงพี้ คนหลายแรงถ้วยเจียเขากินสำบายขนาด อยู่ไทยก็มีกันเป็นของโฟม ถ้าไปกินตอนนั้นเป็นกล่องโฟมนี่
ตัวนี้มันโฟมมันเปียก
ตัวนี้บ่เป็นโฟมตัวนี้เป็นแบบเจียเจียแข็งเลย
เออ มันย่อยสลายได้เด้อนี่
เออ มันย่อยคักเว้ยเขาเฮ็ดงามเว้ย
เออ
ราคาก็19,000 ดุงก็ บ่ถึง20 บาท เป็นช่วงปีใหม่เนาะเพิ่นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยของใช้หลายของขายหลาย
เพราะว่า
ของเพิ่นเต็มคลังเขาไป คนตอนนี้ Ling ก็มา Big C เนาะคนหลายแรงแรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้แบบว่าพาพี่น้องมาเบิ่ง Big C บ้านเพิ่นปีใหม่เนาะ Ling ก็บ่ได้เมือบ้านก็เป็นครั้งแรกที่ว่าจะมาหลิ้น Big C Big C ว่าสิมาหลิ้นปีใหม่เวียดเนาะเห็นเขาเจ้าขายเครื่องแต่สะออนแบบมีแต่ของผลิตภัณฑ์เขาเจ้าหลายแรงเนาะมีทั้งของบ้านเขาเจ้าเองแล้วก็ผลิต เองแล้วก็เอานำมาแต่เขตนอกหยังหลายอย่างเนาะตอนนี้ Ling มาอยู่โซนบ่อนถ้วยบวงเนาะมีหลายคนเนาะที่ว่าสนใจ Ling เนาะที่ว่า Ling นั่น ครกแตกเนาะหลายอาจจะคนอาจจะเห็นคลิป Ling ที่ว่าตอน Ling <laughs> ถ่ายคลิปตอนไปเฮือนหมู่เวียดแล้วครก Ling แตกเนาะครกนั่นเป็นครกที่ว่า Ling เอามาตั้งแต่บ้านตนเองเนาะแบบว่า สิว่าจั่งใดหอบมาตั้งแต่ประเทศตนเองเนาะถือมาบัดนี้ มันบ่มีขายเด้อพี่น้องเด้อ Ling ก็เลยจำเป็นต้องใช้เพราะมันเป็นครกใหญ่ Ling จะให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่เวียดนามมันครกใหญ่สูงสุดส่ำใดคันสิให้ Ling เปลี่ยนครก Ling เปลี่ยนบ่ได้เนาะเพราะว่ามันบ่มีเนาะแล้วก็หายากอีกครกบ้านเราเนาะมันก็เลยจำเป็นต้องใช้ไปก่อนเราบ่ทันได้มีครอบมีครัวเราก็เลยบ่คลำปานใดเราก็เลยใช้ไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยว Ling จะรีวิวครกเวียดนามพี่น้องเบิ่งเด้นี่พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้
อ
มันจะเป็นเหล็กเนาะแล้วก็ ครกอันนี้ ตำจั่งซี้เนาะเขาเจ้าจะเป็นครกแบบนี้เราสิไปเฮ็ดส้มตำเรามันบ่ได้ดอกแนวนี้
เออไม่
นี่ เออ อันนี้คักอยู่ตัวนี้นี่ฮะ
ไม่ ไม่เป็นไม่
มันได้อยู่นี่แต่ว่าตัวนี้มันได้แต่ส่ำนี้นี่ ใหญ่สูงสุดได้ส่ำมีแต่ส่ำนี้หนึ่ง
สมัยจะถึงกับพริกนะ
ตำได้แต่บักพริกอันเราสิเฮ็ดส้มตำตำบักหุ่งเรามันบ่ได้ ตำได้แต่แจ่ว สากนี่ตำได้อยู่ดอกนี่ใส่ครกตัวนี้มันก็ยังตำบักหุ่งบ่ได้อยู่ดีนะพี่น้องก็ว่า Ling ใส่ครกเก่า Ling ก็มาเลาะเบิ่งครกอยู่มันหั้นบ่มีคือบ้านเรา
คือจอกเนาะ
คือจอกนี่พี่น้องนี่เบิ่งนี่ มันเป็นเหล็กนี่อู้หนักเลยนี่
สแตนเลส
อยู่ไทยนะคักแต่ว่าครกหินน่ะ
เออของหิน
หนักหนักย่อบ่ได้ก็จนอันนี้ครกหินคักดีนั่น
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสแตนเลสสแตนเลส นะ
เนาะ มีคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
มีภาพเบิ่งดู
อันนี้มาโซนบ่อนเฮ็ดเรือนครัวแบบโซนของแบบเครื่องครัวเครื่องใช้เครื่องสอยน่ะพี่น้อง พาพี่น้อง Ling สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมี่ไทยเนาะเพราะว่าสิซื้อหมี่เมื่อไหวเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะปิดเนาะปีใหม่2วันเนาะเขาเจ้าจะปิดแล้วจะบ่มีการขายของ Ling ก็เลยจะมาซื้อของมาเก็บไว้มาตุนไว้กินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าหมี่ไทยสิมีหยังแหน่เนาะแล้วก็มีอิหยังแหน่ที่ว่าเป็นของไทยเดี๋ยว Ling สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ นี่กำลังสิลงไปชั้น2พี่น้อง ลงไปชั้น2ตอนนี้ Ling ก็ไปชั้น2เนาะพี่น้องเนาะโคตรป้าหลายแฮงพี่น้องคนหลายแฮงพี่น้อง ก็สะออนบ้านเมืองเขาก็นำมาจากไทยเขาเจ้าติด ตัวหนังสือใส่โกโก้เม็ด 11% เนาะ นี่เนาะ ก็นำมาแต่ประเทศไทยเนาะหลายเป็นพวกขนมพวกนี้มีเนาะพี่น้องเนาะ มีกันเบิด Ling จะมาซื้อขนมเก็บไว้เนาะมีหลายอยู่พี่น้อง ขนมขาไก่โลตัส คนเวียดเขามักเห็นเขาเจ้ามักสั่งกินเนาะมีพวกโรซ่าพร้อมตัวนี้นำเนาะ Ling ก็จะเอามาไว้กินเนาะพี่น้องเนาะมีสามแม่ครัว มีทูน่า ในซอส โซยุ น่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เท่าไรราคา40,000พี่น้อง ถูกอยู่30กว่าบาทบ่แม่นประมาณ30 บาทนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เนาะ มีหลายตัวนี้คือแม่นในน้ำเกลือพี่น้อง บ่แม่นนี่อันเดียวกัน ขายดีเนาะขายดีเพราะว่าเห็นเบิดหลายมีแต่เหลือเท่านี้หนึ่ง30กว่าบาทพี่น้องปองกับแอบหนึ่ง แล้วก็มีทูน่าตัวนี้ตอนนั้นเคยซื้ออยู่อุบลเนาะซื้อมาหลายแรง มันมีแบบเขียวหวานอิหยังอีกใดคักใดพี่น้อง เนาะแต่ว่าอยู่เวียดก็มีขายเด้อพี่น้องอันนี้ไผอยากกินเนาะ มีเด้อคือ Ling ก็มักกินของไทยตลอดก็แม่นจะซื้อเมือปะไว้เนาะ มื้อก่อน Ling มาซื้อน้ำพริกแม่ประนอมพี่น้องเห็น บักหลายๆมื้อนี้เหลือน้อยเดียวพี่น้องเบิดหลายแรงจนเบิดไปครึ่งหนึ่งเลย
น้ำจิ้มอยู่ตัวนี้
น้ำจิ้มไก่แม่นน้ำจิ้มไก่เนาะ Ling ก็ซื้อมาไว้กินแล้ว เล็กตะซอย นี่ กล่องน้อยกล่องใหญ่มีเบิด เนาะ เอาไหม ก็ซื้อของเมื่อตอนพี่น้องเขา
ไม่กินไม่
เมื่อไปกินเมื่อตอนอิหยังแหล้วเพราะว่าปีใหม่เขาขายอิหยังแหน่นี่ มันคืออะไร เป็นพวกปลาแห้งปลาเส้น หลายอย่างโอ๊ยถ้าตำเข้าไปเลยคนหลายแฮงเยอะแฮงเนาะพี่น้องเนาะของแช่แข็ง ลูกชิ้นหลายกว่าหมู่เลยเพราะว่าเขาเจ้ามักกินลูกชิ้น ลูกชิ้นหลายแฮง หลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่ผู้มัก คนหลายแฮง จนแบบตัดสินใจบ่ซื้อหยังเลยเพราะว่าตั้งใจสิมาซื้อหมี่ตั้งใจสิมาซื้อหมี่พวกหมี่ต้มยำเนาะบัดนี้มันบ่มีนะพี่น้องมันหมดแล้วเนาะบัดนี้ Ling ก็ไล่น้ำมันกุ๊กอันหนึ่งบัดนี้มาไปซื้อ คนมันหลายแฮงเพื่อขาไล่เงินหยังอีกนะพี่น้องก็เลยตัดสินใจว่าเลยบ่เอาหยังสิพากันกลับเมือแต่ตัว
เออ แล้วเราซื้อร้านใหญ่เอา
มา พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆเนาะว่าอยู่ Big C มีอิหยังแหน่ว่า เพราะว่ามีแต่เห็นอยู่ Big C เนาะมีหมี่ไทยเนาะขายเนาะแต่ว่ามันหมดเนาะของไทยขายขาดเนาะเพราะเขาเจ้ามักต้มยำกุ้งเนาะ ก็เลยว่า บ่มีหมดแล้วเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็มีอีกอันนี้แจ่วอันนี้
นี่แก เป็น
หมูหยองมันเป็นหมูหยองหมูฝอยเนาะแต่ว่านี่มันเป็นไก่ฝอยเขาเจ้าเฮ็ดไก่ฝอยแซ่บคือกันเนาะแต่ว่ามันแพงเนาะ Ling ก็เลยจะบ่ซื้อไปกักตัว เอาเป็นว่ามื้ออื่นไปตลาดไปซื้อไข่
เออเออ
ไปซื้อไข่มาปะไว้ดีกว่ากับพวกผักบุ้งเอากินถูกๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าปีใหม่ของก็แพงเนาะบัดนี้ค่าเงินลาวเรามันก็ค่อย ลดมันลดลงเนาะมันแตกได้ช่วงนี้มันแตกบ่ได้เนาะ Ling ก็เลยจะกินแบบประหยัดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังเลยพี่น้องอยาก ว่าสิซื้อเสื้อใส่ปีใหม่ไปหลิ้นเรือนหมู่ยังบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเพราะว่าอิหยังก็แพงนะช่วงนี้ค่ะ อยากได้เป็นฝ่ายบ่หมอทอน
เบิ่งซื่อๆ
ได้แต่เบิ่งแหละมันแพงหลายมันถูกอยู่100 กว่าบาทพู้น
นี่ ก็พอกินอยู่
ก็พอกินอยู่แต่ว่ามันก็แพงแหละช่วงนี้เรา
แต่แบบนี้นี่ ตัวนี้ซื้อมาขัวผัดข้าวผัด
เฮ็ดผัดกะเพราถั่วลันเตาแม่นบ่ หลายแฮงเนาะ
อ่า
คนหลายแฮงเบิ่งเด้อพู้น Ling จนย่างมาบ่ได้เลยอยู่แจพี่น้องมันแหย่กัน แจกะตาหน้าสุดท้าย
คนหลาย
ถิ่มเลยหมอทอนถิ่มบ่เอาอิหยังทั้งสิ้นเลยพากันได้น้ำมันหอยตุกหนึ่ง จะบ่เอาเหรอพ่อ มันถาคนใดพู้นพี่น้องไล่เครื่องพู้นคนถาไล่เครื่อง
ยาวเลยยาวเลย
คนถาไล่เครื่องสุดท้าย Ling บ่ซื้อหยังเลย Ling เมือเลยจะออกเลยพี่น้องเมือบ่เอาหยังทั้งสิ้นคนมันหลายหลายตอนนี้ก็ย่างลบๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คนหลายแฮง ใส่ผ้าอัดปากไว้ พระ Ling เว้าภาษาลาวเขาก็แนมเบิ่งนำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผุนคนถาไล่เงิน ไปไปไป ซื้อบ่ได้ซื้อซ้ำคนหลายเนาะพี่น้องเนาะเมื่อซะ Ling จะเมื่อเนาะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งปีใหม่ ถ้าเขาไล่เงินมันล้นหลายบางทีบ่อนใดเคาน์เตอร์ใดมันก็เต็มไปหมด
หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่ามันเป็นอิหยังอยู่ต่อหน้า Ling นี่เนาะ หลายคนอาจจะอยากรู้เนาะ <laughs> ก็คือแม่นของขวัญที่ว่าทางโรงเรียนเพิ่นมอบให้ ห้องหนึ่งเพิ่นจะมอบให้อันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่แม่นชุดหนึ่งว่าซั่นซะ ในนี้ก็จะมีหยังแหน่เนาะ Ling ก็จะมาแนะนำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่า Ling มีของขวัญที่ว่าเขาเจ้าซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกในชีวิตที่ว่ามีของขวัญเป็นตนเป็นโตของตนเอง <laughs> ก็บ่แม่นเป็นของตนเป็นโต ของทุกคนในห้องนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้อง จะมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าออกร้อนหน้าเว้ย อันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นขนม อันนี้ก็แม่นเป็นขนมของต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าซื้อมามอบให้เนาะ ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ Ling ดีใจที่สุดเลยที่ว่าครั้งแรกที่ว่าได้ของขวัญที่ว่าทางโรงเรียนเพิ่นมอบให้เนาะ ก็จะกินกับหมู่อยู่ในห้อง แล้วก็ในผ่านตะเวนเนาะพี่น้อง <laughs> ผ่านในหมากโม ในหมากโมถุงหนึ่ง นี่ในหมากโมถุงหนึ่ง แล้วก็พิเศษก็คือแม่นขนมอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขนมขิง ขนมขิง ขนมขิงใส่น้ำตาลเนาะ หลายคนอาจจะรู้จัก เพราะว่าคนเวียดนาม คนจีนเขาเจ้ามักกินอันนี้เนาะ เขาเจ้าจะมักกินกับกาแฟยามเช้าเนาะ สำหรับคนเวียดนามเนาะ เขาเจ้ามอบให้เนาะ <laughs> ก็จะกินได้ส่ำใดก็ยังบ่ทันรู้เนาะ เพราะว่าขิงเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นก็คือแม่นเป็นของขวัญที่ว่าทางโรงเรียนมอบในเมื่อโอกาสปีใหม่เวียดนามเนาะ เขาเจ้าก็เลยมอบให้เนาะ ใส่ถุงสวยงามพี่น้อง สวยงามแรงเนาะ ขอบใจเพิ่นหลายๆที่ว่าเพิ่นมอบให้เนาะ แล้วก็อันนี้พี่น้อง มีเป๊ปซี่ตุกหนึ่ง แล้วก็เซเว่นอัพตุกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นใส่ถุงสวยงามเนาะ เขาเจ้าจะมักซื้อแบบนี้ให้กัน แล้วก็ไปมอบให้กัน ใส่ถือสีหิ้วมันก็ดูดีไฮโซไปเนาะ ไอเดียดีเนาะ มื้อนี้หลายคนก็อาจจะอยากฟัง Ling สาวลาวเว้าภาษาเวียดเนาะ กะ Ling กะ <laughs> โอ้ย จักสิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กะ Hôm nay บัดเราเริ่มต้นเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ Hôm nay là Ling sẽ nói tiếng Việt để ai coi con có Ling thấy thôi nói lại nói lại.
Nếu có người Việt coi video này là Linh là cảm ơn nhà trường, trường Cao đẳng Sư phạm là họ tặng của chúc Tết Việt Nam cho Linh, là năm nay Linh không được về nước là lễ chơi Tết Việt là lễ kỷ niệm <laughs> เนาะ Ling ก็คือแม่นเว้าไปเนาะ เพราะว่าก็จะมีคนเวียดเบิ่งคลิป Ling คือกันเนาะ ในคลิปช่องนี้เนาะ เพราะว่าก็เห็นคนเวียดมาคอมเมนต์คือกันเนาะ ฉะนั้นคลิปนี้ Ling ก็เว้าไปเนาะ ก็คือแม่นว่าก็ขอบใจทางโรงเรียนเนาะ ที่ว่ามอบของขวัญชิ้นนี้ให้เนาะ ให้แก่ Ling ว่าซั่นซะ ก็ขอบใจหลายๆ ที่ว่าปีนี้ Ling ก็บ่ได้กลับเมือบ้าน ก็คือแม่นหลิ้นปีใหม่เวียดนาม เพื่อเป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ Ling ก็เว้าไปประมาณนี้เนาะ ก็ขอบใจเนาะ ขอบใจ <laughs> cảm ơn ขอบใจและ cảm ơn nha mọi người. ຂອບໃຈ cảm ơn ຂອບໃຈ. <laughs> ໂອ້ຍ คลิปนี้ Ling สาวลาวก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็อัดคลิปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละพี่น้อง Ling ก็แม่นปีใหม่ก็ไปหาซื้อหลายอย่างเนาะ ก็ได้ปัก คือคลิปนี้เนาะ Ling ก็ไป Big C ก็คือแม่นบ่ได้อิหยังมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของที่ว่าอยากได้ก็มีหลายอยู่เนาะ แล้วมันก็คนซื้อหลาย มันไล่ราคาแบบขี้คร้านท่านะพี่น้อง มันก็ 9 โมงแล้ว ฉะนั้น Ling คิดว่ามื้ออื่น Ling จะไปใหม่เนาะ ตั้งใจก็สิไปซื้อหมี่ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหมี่เวียดมื้อก่อน Ling ไปซื้อมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ Ling ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาประมาณห้าถุงแล้วเนาะ บัดนี้ว่าสิไปซื้อใหม่ บัดนี้มันบ่มี แล้วก็หมี่ไทยก็หมดแหน่ ก็ขี้คร้านท่าแหน่ ก็เลยว่ามื้ออื่นสิไปหาเลาะซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเค คลิปหน้าเจอกัน คลิปนี้เจอไว้เท่านี้ อ้าว มื้อนี้เป็นอีสังวะ Ling อาจจะเป็นเบลอๆ เนาะ เพราะว่าหาก็ยามออกยามมื้อเช้านี้เนาะ บ่ทันได้นอนพักผ่อนเลยพี่น้อง ก็จะเว้าผิดเว้าถูกเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาปะไว้นี่ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้ Ling สาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า เอ้ย บอกอีหยังเนี่ย เอา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาวเนาะ ปีใหม่เวียด ไผที่ว่ามีเชื้อสายเวียด เชื้อสายจีน ก็ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ บ่ว่าตั้งแต่เชื้อสายใดเนาะ เป็นคนเฮาเนาะ <laughs> ก็ปีใหม่เนาะ ก็อวยพรให้หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ตรุษจีนว่าซั่นซะ หลายคนก็จะฮู้ว่าตรุษจีนเนาะ คือลาวเฮาก็เอิ้นกุดจีน เวียดก็เอิ้น ไทยก็เอิ้นตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนนี่ก็ให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถืกเลขเนาะพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย